เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงแล้วตัวหอมแน่เลย ไอ้บ้ากาม โอ้แม่สาวน้อย เห็นข้างหลังแล้วอยากเห็นข้างหน้า หันหน้ามานี่ป่าที่ไหนวะนี่ ทำคลิปอยู่นี่พี่ จริงๆ เอ้าไม่เชื่ออีกนะนี่เราเข้าใหม่นะยังไม่ทำกุญแจเลยครับผมมีใครหา SUV ไหมผ่อน 8,000 ตลอดสัญญาครับผมนะนี่เป็น H หยังนะ HRV H หยังอย่างนี่ทำงานสิเธอ ถามไม่ได้ทำอะไรทำงานสิเธอ SUV เข้าใหม่ครับลูกค้า HRV ตัว E ครับผมปี 17 ไมล์180,000ดูเยอะใช่ไหมฟังก่อนนะคันนี้ไมล์180,000แต่วิ่งต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่วิ่งทางไกลๆไมล์มันเลยดูเยอะมันไม่ใช่ว่าวิ่งในเมืองเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเบรกอันนั้นเครื่องยนต์ทำงานหนักวัสดุภายในมันสึกหรอหมดแล้วนะแต่นี้เน้นวิ่งทางไกลครับผมใครหารถครอบครัว5ที่นั่งคันนี้ใช้ดีใช้ดีเลยปี 17 ครับผมนะรถเจ้าของมือเดียวด้วยสีเดิมๆบางๆทั้งคันครับผมนะเป็นสีขาวมุกนะดูเลยช่องไฟกิ๊บๆเลยนะสวยๆครับผมอันนี้เจ้าของมือเดียวต้องขอย้ำจริงๆนะกระจังหน้าคันนี้ได้เป็น black gloss ครับผมนะคาดด้วยโลโก้โครเมียมบอกเลยว่าลงตัวสุดๆนะครับผมนะไฟหน้าเป็น LED เรียบร้อยตัดหมดตัดหมอกมีครบแม็กเดิมๆครับลูกค้านะจากศูนย์ Honda ส่วนยางได้เป็น Bridgestone ปี 23ครับลูกค้าคันนี้นะ Bridgestone ปี 23 มาในซีรีส์21555 ขอบ 17 ไฟเดมหูจก็มีประตูคู่หน้า keyless กันทรงกันสาดมีพร้อมเลยนะส่วนด้านหลังคันนี้นะเซ็นเซอร์หลังก็มีกล้องหลังก็ครบเปิดขึ้นมาปุ๊บถาดรองตรงรุ่นด้วย HRV ครับผมนะเบาะนี้พับได้ 60-40 นะครับลูกค้านะหากใครต้องการขนของเยอะใช่ไหมก็พับเบาะราบลงไปได้เลยนะครับผมหรือว่าไปแคมปิ้งก็ปู topper นอนสบายๆไม่ต้องไปเช่าห้องนี่น็อตไม่เคยขยับเช่นกันนะฝั่งขวานะครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายแล้วทุกอย่างดูลูกค้าดูเห็นไหมเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมทุกอย่างเลยกิ๊บๆไม่มีชนหนักย้ำว่าไม่มีชนหนักมีความแน่นอนนะครับดูแลคันไปแล้วไปลองขับสักรอบนึงดีกว่าไป มาต่อในส่วนของภายในครับผมนะเหยียบเบรกกดสตาร์ทครับผมนะเป็น push start ครับผมนะแต่วันนี้วันอาทิตย์ก็สตาร์ทได้เหมือนกันไม่เป็นไรไปตูนขึ้นมากันมีกล้องมองหลังด้วยนะขับขี่ง่ายครับลูกค้านะกลิ่นดีว่ะเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงแล้วตัวหอมแน่เลย ไอ้บ้ากาม ขอลองหน่อยว่าช่วงโค้งเฮ้ย feeling มันดีนะ เรามา detail ตัวรถกันต่อดีกว่านะจ๊ะคันนี้เมื่อกี้ test ได้แล้วเรียบร้อยครับผมนะขอดูก่อนคุณมีเครื่อง1,800ไม่น่าเหยียบมาเลยนะครับผมนะคันนี้เป็น SUV ไซส์5ที่นั่งนะครับลูกค้านะอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนกำลังเครื่องดีเครื่อง1,800นะครับผมเป็นเครื่องเบนซินด้วยนะอันนี้พวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction ครับลูกค้ามี cruise control นะอยู่ฝั่งขวามือเนาะส่วนด้านหลังเป็น paddle shift ส่วนจอกลางนี่ครับลูกค้านะเดิมจากศูนย์นะครับผมนี่ touch screen ได้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็มองหลังก็มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะส่วนแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับผมนะก็ว่าทำไมเย็นเจี๊ยบมันปรับอยู่19องศานานตึงหมดแล้วโอเคแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยเป็นโหมด auto กล้องถอยหลังมีพร้อมมีเบรกมือไฟฟ้ารวมไปถึงเบรกโฮครับผมนะแล้วคอนโซลกลางทั้งดุ้นเนี่ยเล่น black gloss หมดเลยครับผมแล้วตัดด้วยโครเมียมแม่ง detail ลงตัวมากสวยบอกเลยว่าสวยเลยนะครับผมนะที่วางแก้วน้ำได้2ใบหรือจะปรับเป็นในนี่ครับไซส์ขวดน้ำก็ได้มันมีปรับ2ไซส์นึกออกไหมบางทีแก้วแม่งก้นตื้นนะมีปรับเปิดรถบางรุ่นแม่งไม่มีนะเว้ยกิมมิคเล็กๆแค่นี้มันเขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดนะคันนี้ผมชอบมากข้างใต้นี่ก็มี power outlet แล้วก็วางของได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะอาจจะเป็นวางโทรศัพท์ก็ว่ากันไปโอเคต่อครับผมในส่วนของคอนโซลหน้าครับบน airbag จะเป็น hard case ตัดลงมาจะเป็น soft touch นิ่มๆแล้วตัดด้วยโครเมียมนะครับผมนะแล้วดีไซน์ซอสแอร์เขาอะ3ตัวนี่คือยิงเข้าแบบว่าถ้าเมียมึงบ่นร้อนนะมึงเดินไปตบหน้าดิมึงบอกว่าแอร์3ตัวมึงยังจะร้อนอีกเหรอพอตัดจาก soft touch ลงมาปุ๊บก็เป็นเก๊เก็บของใช่ไหมลงแบบ slow light แต่เป็นสมัยก่อนนะเปิดปุ๊บแม่งฟาดขาปั๊บ เอาน่าจะเกิดกันทันอยู่นะโอเคต่อครับผมนะในส่วนของเบาะกันบ้างครับเบาะเนี่ยเบาะซ้ายขวาคุ้มหน้าเป็นเบาะหนังครับผมนะสิ่งที่ผมชอบกิมมิคเล็กๆนะใน Honda ที่เขาใส่ใจเห็นนะเบาะมันเป็นตัวทึบหมดเลยแต่ตรงข้อพงข้อพับเนี่ยส่งข้อต่อเห็นไหมมีรูดัดระบายความร้อนทำให้มันไม่อับในเบาะเนี่ยฝั่งนี้อาจจะเป็น manual แต่ฝั่งคนขับไฟฟ้าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มี Econ Mode มาให้นะจ๊ะนี่โหมดประหยัดพลังงานรวมไปถึง traction control นั่นเองก็คือโหมดกันลื่นนะหรือว่ากันสะบัดนั่นเองนะจ๊ะหรือเอาแบบฝรั่งเขารู้จ๋าหน่อยพวกแบบเห็นไอ้พวกช่องดังๆเขาพูดอะไรอาการ understeer ท้ายสะบัดโอเคต่อไม่แซวแล้วโอเคไปนั่งเบาะหลังกันบ้างว่านั่งสบายหรือเปล่ามาต่อในส่วนของเบาะหลังนะครับนะโอ้โหขึ้นชื่อว่า SUV มันนั่งไม่สบายก็ไม่ใช่ SUV แล้วแหละเห็นนะไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom หรือเหลือครับผมนั่งสบายนะต้องขอบอกก่อนผมสูง1.73 เมตรหนัก 71 นะก็คือจะได้การระยะถูกว่าแต่ละคนหนักสูงน่าจะไล่เลี่ยผมแล้วนะแล้วกระจกตอนยาวลูกค้าเห็นไหมวิสัยทัศน์แม่งไกลแม่งดีนะบอกเลยว่าไม่เมารถอะนั่งไงก็ไม่เมารถถ้าเมารถก็นอนอยู่บ้านโอเคต่อครับผมนะเอ้ยเบาะพับขึ้นมานี่พอดีหัววะที่พักแขนองศาเป็นไงเฮ้ยนั่งสบายนะครับผมลูกค้านี่เห็นไหมสังเกตวางแขนไหลไม่ตกไหลไม่ยกนั่งสบายครับลูกค้าแต่ไม่มีที่วางแก้ววางแก้วเดียวนะข้างหลังก็มี car seat มีเบาะเด็กมาให้นะครับผมนะอันนี้สวยสวยเลยสวยเดิมสวยเดิมบางนะครับนะคันนี้เอาเป็นว่าใครหารถ SUV ไซส์ 5 ที่นั่งปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะผมตีว่าไมล์น้อยนะเพราะว่าเขาวิ่งการต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่และเจ้าของเก่าดูแลถึงด้วยคันนี้ปี 17 ไมล์อยู่180,000เท่านั้นครับผมนะค่าตัวเพียงแค่ 429,000 บาทผ่อนตกเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นนะได้รถครอบครัวได้รถเดิมได้รถสภาพดีๆและที่สำคัญไม่มีชนหนักพลิกคว่ำลูกค้านะใครสนใจดูคันจริงก็เข้ามาได้ครับผมนะที่ดรีมคาร์หรือว่าจะ search ข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับผม HRV ดรีมคาร์